เอานี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นแก้ขาพี่น้อง เอาพ่อเพิ่นแก้ขาพอดี เบิ่งสิมานบ่พี่น้อง มานำกัน ตามชมไปนำกันพี่น้อง แก้ขา เบิ่งว่าเพิ่นสิมานบ่ นี่เบิ่งนำกันพี่น้อง วิถีชีวิตพี่น้อง หากินแบบธรรมชาติ แก้ขาสิมานบ่ถ้าเบิ่ง เพิ่นกำลังล้างขาเพิ่น เอ้า ลุ้นพี่น้อง เพิ่นกำลังสิไข ว่าสิมานบ่นี่ ลุ้นไปนำกัน นี่ เอ้า เบิ่งบัดนี้ หมานอยู่พี่น้อง พอได้แจ่วนะ นี่หมานอยู่ พอได้กินอยู่นะ บัดนี้ มาสิเอาขาลงน้ำคืน แก้ขาลงน้ำนะ นี่ เอ้ย นั่นลง ให้วันนี้พี่น้อง วิถีชีวิต กลับบ้าน บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า พาพ่อแม่พี่น้องถ่ายคลิปหยังอีก บายแล้วเจอกัน